สวัสดีครับ มาต่อกันที่ระบบบันทึกคำสั่งซื้อ ในเวิร์กช็อปนี้จะพาเพิ่มคอลัมน์เก็บเลข EMS นะครับในการส่งสินค้าแล้วก็วันที่แจ้งการส่งเลข EMS นะครับผมนะครับ ระบบบันทึกคำสั่งซื้อยังไม่จบนะครับ ยังต้องมีการเพิ่มคอลัมน์เข้าไปอีกอยู่เรื่อยๆนะครับเรามาเพิ่ม 2 คอลัมน์นี้ก่อนครับ คอลัมน์ที่เก็บเลข EMS แล้วก็วันที่แจ้งเลข EMS นะครับผม เรากลับไปที่ Database ของเราครับ ในคลิปก่อนหน้านี้พาเพิ่มไป 2 คอลัมน์นะครับ o underscore slip เอาไว้เก็บชื่อของไฟล์ slip ที่มีการอัปโหลดเข้ามา แล้วก็ o underscore slip underscore date เก็บวันที่มีการแจ้งชำระเงินเข้ามานะครับ เราจะเพิ่มเข้าไปอีก 2 คอลัมน์ในตารางเดิมครับ ก็คือ order underscore head นะครับ ยังมีต้องเพิ่มอีกหลายคอลัมน์นะครับผมในการเพิ่มนะครับ เพิ่มคอลัมน์เข้าไปนะครับ เราคลิกที่ชื่อตารางก่อน order underscore head นะครับ แล้วก็คลิกที่ structure จากนั้นครับเลื่อนลงมาด้านล่างมีให้กรอกตัวเลขว่าจะเพิ่มไปอีกกี่คอลัมน์นะครับ ในเคสนี้เราเพิ่มไปอีก 2 คอลัมน์นี่ครับ คลิกบวกแบบนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็เอาไว้ต่อจากคอลัมน์ล่างสุดเลยก็คือ o underscore slip underscore date นี่ครับ go ได้เลยครับ go เสร็จแล้วครับ ขึ้นหน้าต่างให้กรอกข้อมูลนะครับ เราก็พิมพ์เลยครับ O E M S หรือว่า O post ก็ได้นะครับ เป็นคอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บเลข EMS นะครับ สามารถตั้งชื่อได้อิสระเลย ตามที่เราเข้าใจนะครับ เลข EMS นะครับ จะมีข้อความนะครับ มีตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขผสมกัน เพราะฉะนั้น type เราต้องเก็บเป็นวาชาครับเผื่อๆไปสัก 30 ตัวอักษรนะครับเผื่อๆไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันมีการเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็คอลัมน์ต่อมาครับดับเบิลคลิกคัดลอกข้างบนเลยครับ o underscore ems underscore date นี่ครับ เอาไว้เก็บวันเดือนปีที่มีการแจ้งเข้ามานะครับ ที่มีการแจ้งให้กับสมาชิกรู้ว่าสินค้าที่คุณได้สั่งออเดอร์นี้มีการส่งสินค้าแล้วนะ แจ้งเลข EMS วันที่นี้นะครับผมเดทตัวนี้ครับ เราจะเก็บเป็นรูปแบบของ date time นะครับ วันเดือนปีแล้วก็เวลาที่มีการแจ้งด้วยนะครับ เลือกเป็น date time นี่ครับ เลือกเป็น date time นะครับ จากนั้นครับ เราก็ติ๊กถูกเป็นค่าว่างเหมือนกันนะครับ ติ๊กถูกเป็นค่าว่างเหมือนกัน แต่เราจะมีการใส่ value เข้าไปด้วยนะครับ ตอนที่เราไปเพิ่มโค้ดหรือไปแก้โค้ดในไฟล์ saveorderto.php นะครับ ถ้าปล่อยเป็นค่าว่างเลย คือมันไม่ยอมนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องใส่ value ให้เขาด้วยนะครับคลิก save เลยครับ จากนั้นก็คลิก structure นะครับ มาไล่ดูนะครับ มี 2 คอลัมน์เพิ่มเข้ามาแล้ว o underscore ems แล้วก็ o underscore ems underscore date นะครับ วันเวลาที่มีการแจ้งเลข EMS เข้ามานะครับ ขั้นตอนต่อไปครับคือนะครับ เราจะต้องไปแก้โค้ดนิดหนึ่งนะครับ ในไฟล์ save order to เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเรามีการเพิ่มคอลัมน์เข้าไปนะครับ ถ้าเรากำลังสั่งซื้ออยู่นะครับ มาถึงหน้า confirm ปั๊บ พอเราคลิกสั่งซื้อ เห็นไหมครับ error อีกแล้วนะครับ error อีกแล้วนะครับ error จุดเดิมนะครับ ที่เดิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเพิ่มเข้ามาอีก 2 คอลัมน์ เราก็ต้องไปเพิ่มโค้ดครับ เราเปิด save order to php ขึ้นมา นี่ครับ เปิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่ต้องเพิ่มเข้าไปครับ นี่ครับ ในส่วนของ query 1 หรือว่า SQL 1 นะครับ ที่ insert into order underscore head นะครับ order underscore head นะครับ แล้วก็เราจะใส่ค่าตรงๆเลยครับ เพราะว่ามันเป็นค่าว่างอยู่แล้วนะครับ comma ครับ แล้วก็ enter single quote นี่ครับ อันนี้เอาไว้เก็บค่านะครับของเลข EMS ซึ่งมันเป็นค่าว่างก่อนนะครับ เราก็ใส่ single quote แบบนี้ แล้วก็ comma ครับ แล้วก็วันเดือนปีที่มีการแจ้งครับ นี่ครับ เราคัดลอกแบบนี้มาครับ และเรามาใส่ดูครับว่ามันจะยอมไหมนะครับ เพราะว่าเราเลือกเป็นรูปแบบของ date time มันต้องมี time เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองใส่แค่ date แบบนี้นะครับ มันจะยอมไหมนะครับผม เซฟครับ เซฟแล้วก็ไป refresh นะครับ refresh นิดนึงครับ จากนั้นคลิกสั่งซื้อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วเราทำไงครับ เราคลิกโอเค คลิกโอเคเสร็จแล้วทำไงต่อครับ ไปดูที่ table ครับ เริ่มต้นที่ order head ก่อนเลยครับคลิกที่ table นะครับ จากนั้นครับไปดูครับ ไปดูครับ เห็นไหมครับ คอลัมน์ o underscore ems นะครับ เป็นค่าว่าง ส่วนที่เป็น o underscore ems underscore date เราใส่แค่วันที่เวลามันก็ขึ้นเป็น0ให้อัตโนมัตินะครับ เป็น0ให้อัตโนมัตินะครับผมขอเคลียร์ข้อมูลอีกทีหนึ่งครับ ไปที่ operation แล้วก็คลิก empty the table นะครับ order detail ก็เหมือนกันครับ ไปที่ operation คลิก empty the table นะครับ จะทำให้ดูใหม่เลย สั่งซื้อให้ดูใหม่เลยครับว่านะครับ มันมีข้อมูลเข้าถูกต้องไหม ซื้อสินค้า 4 รายการ นะครับ คลิกสั่งซื้อครับ มาหน้า confirm นะครับ ใช้ที่อยู่ตามที่สมัครเข้ามา คลิกสั่งซื้ออีกรอบหนึ่งครับ คลิกโอเคบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเราไปดูที่ตาราง order head ก่อนครับ นี่ครับ คลิกได้เลยครับ พอคลิกเสร็จแล้วมันขึ้นข้อมูลให้เลยนะครับ ที่เราได้เพิ่มเข้าไป ต่อไปก็ไล่ดูทุกคอลัมน์ครับ ไล่ดูทุกคอลัมน์ นะครับผมO underscore slip ก็เป็นค่าว่างไปนะครับ แล้วก็ O underscore EMS ก็เป็นค่าว่าง ส่วนที่เป็นวันที่ครับเห็นไหมครับ มี 000 เข้ามาก่อนนะครับ ใส่ข้อมูลให้ก่อน ถ้ามันเป็นค่าว่างมันจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าถ้า เราตั้งให้มันเป็นค่าว่างไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ default ที่เป็นค่าว่างตรงนี้ เราก็ต้องแก้ออกครับ เพราะว่าอะไร เรากำหนดเป็นเลข0ให้ก่อน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกำหนดเป็นค่าว่างครับนี่ครับ ก็จะมีแค่ o underscore slip underscore date แล้วก็ o underscore ems underscore date 2คอลัมน์นี้นะครับนี่ครับ คอลัมน์ที่ 10 กับคอลัมน์ที่ 13 ผมจะแก้ครับ เมื่อติ๊กถูกทั้ง 2 คอลัมน์แล้วนะครับ มีเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ครับ เราคลิก ที่เป็นรูปดินสอครับ ก็คือ change ก็คือแก้ไข นี่ครับ เอาค่าว่างออกไปเลยครับ คลิกเปลี่ยนเป็น none ครับ ตรง default นะครับ จาก no เป็น none ครับ นี่ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในโค้ดเรากำหนดเป็นเลขให้เรียบร้อยแล้วก็คือวันเดือนปี ปีเดือนวันนะครับ เป็นคศนะครับเปลี่ยนแล้วคลิก save ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เป็นค่าว่างแล้วนะครับคลิก structure อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่หายนะครับ ยังไม่หายแล้วก็ แก้อีกทีนะครับ คลิก change นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ติ๊กถูกออกด้วยครับลืมติ๊กถูกออกนะครับผม แล้วก็นี่ครับ เป็น none ให้อัตโนมัติ คลิก save ครับ นี่ครับ order ems date หายไปแล้วนะครับ ต่อไป order o underscore slip underscore date นะครับคลิกแก้ดินสอตรงนี้ได้เลยครับ change ครับ ติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรง default ก็จะเป็นค่า none หรือไม่มีค่านั่นเอง นะครับ ผม save ครับ save เสร็จแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น ส่วนที่มันว่างได้ครับ นะครับ ส่วนที่มันว่างได้นะครับ ก็จะเป็น o underscore slip ค่าว่างได้ แล้วก็ o underscore ems นะครับ เป็นค่าว่างได้นะครับตรงนี้แก้นิดนึงครับ o underscore ems นะครับ ปรับให้เป็นค่าว่าง สามารถรับค่าว่างได้นี่ครับ ติ๊กถูก นี่ครับ save อีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ O underscore slip เป็นค่าว่างได้นะครับ วันที่ว่างไม่ได้นะครับ O underscore EMS เป็นค่าว่างได้นะครับผมไม่สับสนกันนะครับดูตามนี้เลยนะครับผมจากนั้นครับเมื่อเปลี่ยนแล้วครับทำยังไงต่อครับก็เราก็ลองระบบของเราอีกรอบหนึ่งครับ นะครับเรื่องการปรับเป็นค่าว่างกับค่าไม่ว่างเนี่ยมันมีผลในการบันทึกข้อมูลเหมือนกันนะครับผมคลิกสั่งซื้อครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับผมไปดูที่ตารางครับ order head นะครับมีข้อมูลเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ มีข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับผม แล้วก็ใน order detail ก็มีข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นะครับผมโอเคนะครับสำหรับการเพิ่มเข้าไปอีก2คอลัมน์ ก็คือคอลัมน์เก็บ เลข EMS แล้วก็วันที่มีการแจ้ง หรือว่าวันที่มีการบันทึกนั่นเองนะครับผมทีนี้ครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นการสร้างเงื่อนไขให้สมาชิกเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้งานหน้า confirm to แล้วก็ save order to นะครับผมเพราะว่าเราใส่ไว้แค่ไฟล์ cart cart2.php ใช่ไหมครับแต่2ไฟล์นี้เรายังไม่ได้ใส่เราจะต้องเอามาใส่ด้วยครับเพื่อป้องกันนะครับคนรู้จักชื่อไฟล์ของเรานะครับเขาแอบเล่นอะไรพวกนี้ครับถ้าเราเช็คเจอว่าเขาไม่ได้ล็อกอินเข้ามานะครับถ้าเขาไม่ได้ล็อกอินเข้ามาเราดีดเขาออกไปเลยนะครับเป็นการป้องกันอีกระดับหนึ่งนะครับให้ระบบของเรามันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ